โลกของ The Witcher สาม เต็มไปด้วยภูมิประเทศที่สวยงามนะครับ ทั้งธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพร และท้องทะเลสีฟ้าครามที่เหมาะกับการล่องเรือเล่น ตกปลา ชมปะการัง และถ้าใครไม่ระวังก็อาจจะได้ทำบุญให้อาหารปลาแบบไม่เต็มใจ เพราะที่นี่เต็มไปด้วยอสุรกายทะเลหลากหลายชนิด ซึ่งใน Monsterpedia คลิปนี้เราจะไปโฟกัสกันที่เหล่า siren ครับ ที่ผู้เล่นจะได้เจอเป็นฝูงๆ หากเล่นเรือผ่านท้องน้ำทั่วเวเลนและโนวิกราด รวมถึงหมู่เกาะสเกลเกอร์ที่เป็นแหล่งหากินหลักของพวกมัน ปีศาจสาวเหล่านี้จะแปลงร่างเป็นผู้หญิงที่มีร่างกายท่อนบนเป็นคน ส่วนท่อนล่างปกคลุมด้วยเกล็ดปลาสีเงิน ใช้ร่างกายอันยั่วยวนของพวกมันเป็นเหยื่อล่อให้ผู้ชายเข้ามาใกล้ เหมือนกับที่ Witcher ใช้แกะปลอมล่อกริฟฟินมาฆ่านั่นแหละครับ และเมื่อกะลาสีผู้อ่อนต่อโลก และอาจจะหื่นจนหน้ามืดซะหน่อย เข้ามาใกล้จนถึงระยะเอื้อมมือถึง ใบหน้าสุด X ของพวกมันก็จะสลายกลายเป็นผีปลาหน้าเบี้ยวเขี้ยวเต็มปาก ส่วนหางเนียนสวยก็จะกลายเป็นกรงเล็บสีแดงที่ตบที่ไหนเละที่นั่น Intro มา ยามใดที่อยู่กลางทะเลยามใดที่เจ้าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงอันไพเราะ จงหันหัวเรือกลับให้ไว แม้จะต้องแล่นเรือเข้าหาพายุก็ตาม เอริกแห่งฮินเดอร์สฟิยาลขณะให้คำแนะนำแก่ลูกชายก่อนออกเดินทางครั้งแรก ก่อนที่ไอ้หนูนั่นจะไปแล้วไปรับไม่กลับมาครับ เรื่องราวของพวก siren มีมาตั้งแต่สมัยกรีกโบราณแล้วล่ะครับ ถ้าใครเคยอ่านเรื่องราวของลูกเรืออาโกกับการผจญภัยค้นหาขนแกะทองคำก็จะได้เห็นตอนที่บรรดาวีรบุรุษต้องเผชิญกับอสุรกายที่ใช้เพลงล่อให้กลาสีเรือ พาเรือมาชนเข้ากับหินโสโครกที่อยู่รอบๆเกาะของพวกมัน ทำให้พวกเขาต้องใช้ขี้ผึ้งอุดหูครับ เพื่อไม่ให้ต้องมนต์สะกด แม้แต่นักปราชญ์อย่างเพลโตก็เคยเอ่ยถึง siren ไว้ว่าพวกนี้มีอยู่ด้วยกันสามเผ่า เผ่าแรกอยู่ใต้การปกครองของราชาเทพซุส เผ่าที่สองอยู่ใต้อำนาจของเจ้าสมุทรโพไซดอน และเผ่าที่สามทำงานรับใช้เทพมฤตยูเฮดีส เวลาอยู่บนสวรรค์เนี่ยพวกมันจะทำหน้าที่พาวิญญาณไปพักผ่อน เวลาอยู่นรกก็จะลากดวงจิตคนบาปไปลงทัณฑ์ และเมื่ออยู่บนโลกมนุษย์ก็จะเติมเต็มท้องทะเลโดยเสียงดนตรี ส่วน siren ในจักรวาล The Witcher นั้น รับใช้ใครหรือมีที่มาจากไหนเนี่ยไม่มีใครรู้ครับ ตำนานหนึ่งเล่าว่าพวกมันเคยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นมิตรกับมนุษย์ และนานๆก็ถึงขั้นยอมรับการเกี้ยวพาราสียอมลอยคอฟังมุกควายจีบหญิงจากกะลาสีบางคน แต่ทุกวันนี้ลองใครก็ตามได้เจอกับ siren ร้อยทั้งร้อยโดนจับแด็กซ์หมดครับ สาเหตุอาจเป็นเพราะพวกมันโกรธแค้นที่ siren บางตัวเคยถูกจับไปเป็นทาสมนุษย์หื่นบางคน เหตุผลนี้จริงไม่จริงไม่รู้ครับ เผลอๆ siren อาจจะไม่ได้เป็นมิตรอะไรนักหนามาตั้งแต่แรกก็ได้ แต่ไม่ว่าจะยังไง siren ที่ชาวเหนือได้พบเจอในทุกวันนี้ก็ไม่มีเค้าลางของความเป็นมิตรเลยสักกะติด เพราะฉะนั้นถ้าเจอเมื่อไหร่ไม่ดริฟต์เรือหนีก็จงชักดาบเงินออกมาครับ แต่ต่อให้คนส่วนใหญ่รู้กิตติศัพท์ความโหดร้ายของ siren ดี ก็ยังมีคนบางส่วนที่ฝันอยากจะได้ monster สาวมาเป็นเมีย พวกนี้อาจจะเชื่อเรื่องเล่ามากไปหน่อย หรือไม่ก็จำ siren สลับกับชาว merpeople หรือชาวเงือก เผ่าพันธุ์โบราณญาติสนิทของ siren ที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรก่อนที่ชาวเหนือกลุ่มแรกจะมาตั้งถิ่นฐานในมหาทวีป พวกนี้นะครับพูดภาษาที่ใกล้เคียงกับพวกเอลฟ์ แต่เน้นท่วงทำนองคล้ายคลึงกับเสียงดนตรี เงือกสาวขึ้นชื่อในเรื่องความสวย ก็สวยพอๆกับพวกไดรแอดแห่งป่าโบรคิลอนละครับ สวยจนได้ไปอยู่ในเพลงที่พวกกะลาสีร้องกัน มนุษย์บางคนยังถึงขั้นได้เงือกสาวมาเป็นเมียแล้วก็มีลูกด้วยกันด้วย แต่โชคร้ายครับที่เงือกนั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีเวทมนต์ และเกล็ดเงือกนั้นก็มีสรรพคุณในการปรุงยาวิเศษ จึงถูกพวกนักเวทจ้างคนมาฆ่าเอาเกล็ดไปบ่อยๆ เกิดเป็นสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์อยู่หลายครั้ง และในระหว่างต่อสู้ว่ากันว่าหากนักรบเงือกเจอกับอันตรายที่ผิวน้ำ พวกเขาก็สามารถใช้เครื่องรางพิเศษกับเสียงเพลง เรียกพวก siren มายังตำแหน่งที่พวกเขาอยู่ได้ แสดงให้เห็นว่าทั้งสองเผ่าพันธุ์มีความสัมพันธ์ที่เชื่อมถึงกันอยู่ แล้ว siren กับเงือกนี่มันต่างกันตรงไหนล่ะครับ ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือ siren นั้นมีปีกขนาดใหญ่เหมือนกับของค้างคาวครับ และร่างจริงของ siren นั้นหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวมาก ไม่เหมือนเงือกที่สวยอยู่ตลอดเวลาทั้งยามสงบและยามเม้งแตก ทั้งสองเผ่าสามารถหายใจบนบกได้ แต่จะโผล่มาเหนือผิวน้ำแค่ในระยะเวลาสั้นๆ เพราะแสงแดดทำให้ผิวของพวกมันแสบร้อน
Some monster dropped him from high up. Brit wasn't lying.
ปกติแล้ว siren จะล่าเหยื่อเป็นฝูงครับ ใช้จำนวนและความรวดเร็วในน้ำและอากาศรุมกินโต๊ะเหยื่อ แต่พอมาอยู่บนพื้น พวกมันก็แทบจะป้องกันตัวเองไม่ได้เลย นักล่าที่ฉลาดจึงพยายามเด็ดปีกของพวกมันก่อนเป็นอันดับแรก siren ที่บาดเจ็บหรือรู้สึกว่าตัวเองถูกคุกคามจะส่งเสียงร้องดังสนั่น ทำให้ศัตรูสตันไปชั่วขณะระหว่างที่พวกมันพยายามหลบหนี เปิดโอกาสให้เพื่อนๆตัวอื่นของมันโฉบลงมาฉวยโอกาสเล่นงาน นอกจาก siren ทั่วๆไปแล้วเนี่ยในเกม The Witcher สาม ก็ยังมีสายพันธุ์ย่อยที่เรียกว่าเอคิดนาครับ ซึ่งตัวใหญ่กว่าแกร่งกว่าและน่ากลัวกว่า siren ทั่วไป พวกมันทำให้การลงไปงมหาของใต้น้ำกลายเป็นทริปเสี่ยงตายสำหรับแกรอลที่มีแค่หน้าไม้เป็นอาวุธเพียงอย่างเดียว ชื่อของเอคิดนามาจากภาษากรีกแปลว่านางอสรพิษ ซึ่งในตำนานกรีกเนี่ยพวกนี้ก็เป็นอสุรกายครึ่งงูครึ่งหญิงสาว และเป็นมารดาของอสุรกายส่วนใหญ่ ปกติโอกาสที่เราจะได้เจอ siren ในเกมเนี่ยไม่ค่อยมีครับ เพราะว่าพวกมันอาศัยอยู่เฉพาะแถบชายฝั่งหรือแหล่งน้ำขนาดใหญ่ แต่เรื่องของเรื่องก็คือเวลาเราเจอมันเนี่ยก็มักจะเป็นช่วงที่เรามีโอกาสตอบโต้ได้ไม่มากนะครับ เช่นตอนที่เราแจวเรือน้อยลอยวนอยู่บนผิวน้ำในมหาสมุทร พวกมันจะโผล่ขึ้นจากน้ำสู่ท้องฟ้าได้อย่างรวดเร็ว ใครที่เคยโดน siren เล่นงานจนเรือแตกกลางทะเลเนี่ยก็น่าจะรู้ซึ้งแล้วครับว่ามันชวนหัวร้อนแค่ไหน โดยเฉพาะเวลาเจอพวกมันหลายๆตัวลงมารุมเล่นงานเราเนี่ย พวกนี้แทบจะไม่เคยอยู่นิ่งกลางอากาศ แต่เมื่อไหร่ที่อยู่มันก็จะตกเป็นเป้าได้ง่ายมาก แต่ก็นั่นแหละครับโอกาสที่ว่ามันก็มีไม่มากนัก วิธีที่ดีที่สุดในการรับมือกับพวกมัน ไม่ว่าจะอยู่บนบกหรือในน้ำก็คือ สอยครับ สอยมันลงมา ทางเวทอาร์ต ระเบิดเกรปช็อต และหน้าไม้คือวิธีที่ดีที่สุดในการเป่าพวกนี้กลางอากาศ หรือถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็คือใช้ปืนครับ เป็น ดี แอล ซี ครับ ไปหาโหลดได้เอาตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะ ทั้ง siren และอีคิดนาต่างก็แพ้เวทอิกนีหรือระเบิดอะไรก็ตามที่จะทำให้พวกมันติดไฟ ที่สำคัญก็คือต้องกะจังหวะปาดีๆครับ เพราะพวกนี้ไม่ได้โฉบลงมาเดี่ยวๆครับ มากันเป็นแก๊ง ถ้ากะไม่ถูกเนี่ยจะโดนตอดเล็กตอดน้อยจนเสียจังหวะอยู่เรื่อยๆ นอกจากนี้เรายังสามารถรอจังหวะให้มันโฉบลงมา แล้วกระโดดหลบจากนั้นก็ฟันสวนทันที จะทำให้พวกมันเลือดลดได้หวบหาบ หรือถ้ามีดาบดีก็ตายคาที่เลยครับ พอตกลงมาบนพื้นแล้ว siren ก็ป้อแป้เหมือนกับพวกฮาปี้นั่นแหละครับ ได้แต่รอให้เราสับเป็นชิ้นๆอย่างเดียว ที่เหลือแล้วก็แค่ต้องปิดบัญชีมันให้เร็วพอก่อนที่มันจะตั้งตัวติด แล้วกรีดร้องจนเราสตัน หรือเรียกพวกมาช่วยเพื่อบินหนีกลับขึ้นฟ้าอีกครั้ง และนั่นก็คือข้อมูลเกี่ยวกับพวก siren แห่ง The Witcher สาม ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดสนับสนุนทาง Patreon และกด Subscribe เพื่อรอดู Witcher Monsterpedia ตัวต่อไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ